อย่ายึดติดอยู่กับอดีต แต่จงมุ่งไปสู่อนาคต พบกับ Ryoma ฮีโร่สุดเท่ที่ทุกคนต้องรู้จัก อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดเข้มข้นของฮีโร่ RoV ทุกตัว Ryoma เป็นฮีโร่สาย fighter assassin ที่มีความดุดันและเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไว เขาเป็นทายาทของตระกูลซามูไร แต่ในสมัยเด็กนั้น Ryoma เป็นคนที่ค่อนข้างขี้ขลาดทำให้เขามักถูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ แต่คอนโดผู้เปรียบเสมือนศิษย์พี่ก็คอยเข้ามาปกป้องเขาเรื่อยมา และยังเป็นทั้งผู้ให้คำแนะนำช่วยเหลือจนกระทั่ง Ryoma ได้เติบโตเป็นซามูไรในที่สุด แต่ทว่ามิตรภาพของทั้งสองก็ไม่ยั่งยืน เพราะพวกเขาต้องเดินกันไปคนละเส้นทาง และห้ำหั่นกันเองภายใต้หน้าที่ขององครักษ์ที่มีเจ้านายคนละคน ซึ่งกำลังต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์กันจากราชาที่สวรรคต Ryoma ไม่เคยคิดว่าเรื่องนี้จะทำให้ทั้งเขาและคอนโดต้องกลายมาเป็นศัตรู จนกระทั่งศึกสุดท้ายก็ได้มาถึงศิษย์พี่และศิษย์น้อง ต่างหันคมดาบฟาดฟันใส่กันอย่างบ้าคลั่ง การปะทะสิ้นสุดลงเมื่อทั้งคู่ต่างโจมตีไปที่อีกฝ่าย เพื่อหมายจะเอาชีวิต Ryoma เสียบดาบของตนลึกเข้าไปกลางอกของคอนโด แต่ดาบของคอนโดนั้นกลับหยุดนิ่งในวินาทีที่ปลายดาบจ่อห่างลำคอของ Ryoma เพียงแค่ปลายนิ้ว สิ่งนั้นเองจึงได้ทำให้ Ryoma ได้ตระหนักถึงสิ่งสำคัญที่เขาต้องสูญเสียไป จากการต่อสู้ครั้งนี้ และหลังจากฝังศพของคอนโดแล้ว Ryoma ก็หักดาบของเขาเป็นสองท่อน และฝังมันไปพร้อมกับร่างของศิษย์พี่ ผู้เป็นที่รักของเขา Ryoma ได้สาบานกับตัวเองไว้ว่าจะไม่ใช้มือขวา ซึ่งเป็นมือข้างที่สังหารคอนโดอีก ก่อนที่จะหยิบดาบของคอนโดแล้วเดินจากไป พร้อมกับละทิ้งทุกอย่าง ทั้งเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และกฎแห่งซามูไร กลายเป็นนักพเนจรผู้ซึ่งต้องการแสวงหาความหมายใหม่ของชีวิต Ryoma เดินทางฝึกฝนตนเองไปพร้อมกับอาวุธคู่ใจของเขา นั่นคือดาบยาวรูปร่างคล้ายหอก ซึ่งเรียกว่าดาบนากินาตะ จนได้กลายเป็นซามูไรที่ไร้ผู้ต่อกร skill การต่อสู้ของ Ryoma นั้น รวดเร็ว แข็งแกร่ง และสง่างามดุจการร่ายรำ ซึ่งไม้ตายของเขาคือ Wrath of Izanagi ที่จะสร้างความเสียหายพร้อมกับการฟื้นฟูพลังชีวิต สามารถใช้ทำ combo ร่วมกับ skill Whirling Blade และ skill Pinwheel รวมถึง skill passive ที่โดดเด่นอย่างนากินาตะจุสุ และทั้งหมดนี้จะทำให้ Ryoma เป็นฮีโร่ที่สามารถต่อสู้ได้ทั้งระยะใกล้และไกล จัดการศัตรูทุกตัวได้อย่างรวดเร็วอย่างมือโปร แล้วคุณล่ะครับ ชอบฮีโร่ RoV คนไหนมากที่สุด พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาบอกกันหน่อยนะครับว่าใครคือฮีโร่ในดวงใจของคุณ